ครับวันนี้พาท่านผู้ชม มาชมสวนกล้วยของบ้านสวนปลื้มใจนะครับผม ไปดูกันเลย กล้วยเราปลูกไว้อายุ 12 เดือนครับ อยู่ที่สวนนะครับวันนี้ได้มีโอกาสได้มาอยู่ที่สวนครับผมไปดูกันเลยครับ นี่ออกแล้วครับ กล้วย น้ำว้าพันธุ์พื้นบ้าน ตรงนี้เราก็ปลูกอีกครับ ริมสระขอบสระเราจะไม่ทิ้งพื้นที่ให้ว่างซึ่งเป็นถนนที่ทำแล้วก็เดินเข้านานะครับใช้สัญจรเดินเข้านาเราก็เอากล้วยมาปลูกริมสระขอบสระตรงขอบถนนนะครับก็สวยงามดีครับ ก็ออกลูกนะถือว่าได้ผลผลิต นะครับลูกยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ก็มีฝรั่งมีอะไรบ้างคละเคล้ากันไปครับ เราไม่ได้ปลูกแต่กล้วยนะครับมีสักทองด้วยแล้วก็มีไม้พยุงครับ ไม้พยุงเราก็มีครับอายุ1 ปีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสักทองคละเคล้ากับกล้วยไป ครับ นี่ แล้วตรงนี้จะเป็นมุมสระจะขุดสระไว้ใช้เอาน้ำใช้ในฤดูแล้งเพื่อที่จะมารดกล้วย นะครับใช้ประโยชน์ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยเหมือนกันก็ออกเยอะอยู่พอสมควร หน่อก็มีครับหน่อ ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมะลิ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่บ้านสวนปลื้มใจสวัสดีครับ